สวัสดีครับ วันนี้ครับผมจะมา DIY เอ่อยกเลิกปุ่ม Idle Stop นะครับผมหรือปุ่มเอ่อ IDS นะครับใน Nissan Almera กับ Nissan หรือ Nissan March นะครับผมก็ถ้าเกิดใครใช้รถยนต์ตัว Nissan Almera หรือ Nissan March เนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วว่าตัว Idle Stop นะครับก็คือเหมือนว่าหลักการทำงานก็คือว่าพอเราเหยียบเบรกตอนรถหยุดหรืออะไรเงี้ยอ่าแบบนี้อ่า มันก็จะ ตัดการทำงานของเครื่องยนต์นะครับแต่แอร์ยังติดอยู่นะครับแต่พอเราปล่อย เบรก รถยนต์มันก็จะ สตาร์ทติดเหมือนเดิมซึ่งบางคนเนี่ยรำคาญผมก็เป็นคนหนึ่งแหละที่รำคาญ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการกันนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้ capacitor นะครับหรือตัวเก็บประจุไฟฟ้านะครับผมผมเลือกใช้ขนาดตัวสองร้อยยี่สิบไมโครฟาร์ดสามสิบห้าโวลต์นะครับผมก็พอดีช่างแถวบ้านเขาแนะนำมาอย่าถามแล้วกันว่าเอ่อ มันเรื่องหลักการเนี่ยผมไม่มีอยู่ละนะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองทำให้ดูแล้วเดี๋ยวทำให้ดูว่า มัน work หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาชมวิธีการทำกันครับ
Okay. Yeah.
ขั้นแรกเลยนะครับผมก็ต้องแงะ อ่านี่นะครับผมผมใส่ไว้ในช่องแล้วแล้วก็ ดันดันยันจัดกันเข้าไปนะครับ อ่าได้ละเข้ามาละมันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เอาตัวนี้ปิดเข้าไปตามเดิม อุ้ยหลุดเลย กดดังแป๊กมันจะได้แบบ อยู่อยู่หน่อย โอเคแป๊กแล้วล่ะเมื่อกี้ โอเคแป๊กละอ่าแล้วก็ เสียบ เสียบกลับ โอเคขาช่วยโอเค เสียบกลับเรียบร้อย เดี๋ยว ยังไม่ประกอบแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวลองสตาร์ทรถดู ว่าจะ work ไหมนะครับ โอเค ประมาณนี้ก่อน โอเค เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทดูกัน โอเคเราติดตั้งไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันโดยปกติเนี่ยถ้าเราสตาร์ทรถเนี่ยไฟเนี่ยมันก็จะไม่ทำงานนะครับแต่พอเราใส่ capacitor ตัวที่ผมทำไปเมื่อกี้ เสร็จแล้วเนี่ยอพอเราสตาร์ทรถเนี่ย ไฟมันก็จะทำงานโดยอัตโนมัติทันทีเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่า เห็นไหมครับผม โอเคเท่ากับว่าเราไม่จำเป็นจะต้องมานั่ง กดปุ่มนี้ทุกครั้งเวลาที่เราสตาร์ทรถนะครับ เดี๋ยวลองดูกันอีกทีหนึ่ง อ่าโอเค โอเค สรุปกันนะครับผม ก็ตัว capacitor ที่ผมซื้อมาเนี่ย ก็หาได้ตามบ้านหม้อ หรือไม่ก็ร้านอมรก็น่าจะมีขายนะครับ ตัวหนึ่ง ราคาแพงมาก ห้า บาท นะครับ แค่ ห้า บาทเอง ก็ ลองหาซื้อกันดูนะครับ ตัวประจุไฟฟ้าหรือว่าตัว capacitor ขนาด สองร้อยยี่สิบ ไมโครฟารัด สามสิบห้า โวลต์ ผมใช้ตัวลองผมใช้ตัว สามสิบห้า โวลต์นะครับ ก็จริงๆช่างก็แนะนำ ยี่สิบห้า โวลต์ แต่ที่ร้านไปบอกมันไม่มี ยี่สิบห้า โวลต์ มันหมด เขาก็บอกใช้ สามสิบห้า โวลต์แทนได้ ผมว่าอ่ะลองดูเชื่อดู เออ แต่มันก็ได้ผลเว้ย โอเค ยังไงก็ลอง DIY กันดูนะครับ สนุกสนุกขำๆ ไม่มีอะไรเสียหายอยู่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ